เนี่ยสำหรับนะสมมุติว่าคือณตอนนี้คือใครที่แบบมีคำถามอะไรไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการแชท <laughs> คุณมะนาวสีก็ตามมา มาสาวอุบลมาให้กำลังใจกันจ้ามาให้กำลังใจกัน คนบ้านเดียวกันเนาะ ฮักแพงกันนะตามมาให้กำลังใจกัน อ่ะใครที่คุณพิมพ์อยู่เชียงรายใช่ไหมคะอู้เชียงรายอากาศดีอากาศเป็นยังไงบ้างไม่รู้ทางนี้เนาะเห็นว่าแบบเมืองไทยอากาศร้อนมากเลยที่นี่ก็ร้อนแล้วค่ะที่นี่คือ summer แล้วแบบร้อนมาก ร้อนโค้ชโฟนั่งไลฟ์อยู่เนี่ยก็คือแบบเหมือนแดดมันส่องเข้ามา ก็ร้อนเหมือนกันที่นี่ โอเคคือว่างี้นะคือโค้ชในไลฟ์เนี้ยนะโค้ชจะตอบคำถามของพี่ประภาพันธ์นะคะที่บอกว่าโค้ชโฟคะแบบว่าคือเจอหนุ่มที่ถูกใจนะแต่ว่าแบบเหมือนคุยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วอ่ะคือเขาแบบ มันรู้สึกเบื่อคือรู้สึกแบบว่าคือเบื่อแล้วก็รำคาญว่าเหมือนฝออ่ะแบบเหมือนกับตามติดตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือแบบอยากจะรู้ว่าแบบเราอยู่ที่ไหนทำอะไรอยากจะวิดีโอคอลตลอดแล้วเรารู้สึกว่าเราอึดอัดเพราะว่าแบบคือเราทำงานอ่ะแป๊บนึงนะขอเลื่อนเก้าอี้มานิดนึงนะคะ คือแบบคือพอดีว่าคือเราทำงานเราก็ยุ่งบางทีแบบว่าเราไม่มีเวลาแบบ เราไม่ได้มีเวลาที่จะเหมือนกับ แชทกับเขาตลอดเวลานึกออกไหมทั้งที่เราเองก็แบบแบบอยากจะ ใช้ชีวิตคู่กับเขานะแต่ว่าเรารู้สึกว่า เราแบบ อึดอัดอะที่จะต้องคอยรายงานตัวอยู่ตลอดเวลามันจะหาทางออกยังไงดี อันเนี้ยโค้ชโฟจะมาเล่าให้ฟัง <coughs> คุณอ้อยสวัสดีจ้าอ้าวพี่ชนทิชาอยู่ยโสธรใช่ไหมจ๊ะอ๋อยินดีนะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะขอบคุณมากเลยวันนี้มากันหลายจากหลายจังหวัดมากเลยนะอุบลมาจากเชียงรายมาจากยโสธรนะคะแล้วก็คุณอ้อยอ่ะคุณอ้อย top fan ของโค้ชนะคะ โอเค ก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรหรืออยากจะให้โค้ชโฟแนะนำอะไรปัญหาเรื่องการแชทหรือว่าการตอบข้อความแชทเขาถามมาอย่างนี้จะตอบยังไงอะไรเงี้ยคือส่งข้อความหรือว่าพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะโค้ชโฟจะถ้ามีเวลาจะตอบให้สดๆแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาส่งข้อความเข้าไปไว้ใน inbox ในเพจว่าเดี๋ยวโค้ชจะมีทีมงานคอยเก็บคำถามไว้แล้วก็จะมาทยอยตอบกันในครั้งหน้านะคะถ้ามันเป็นคำถามที่ไม่เยอะหรือว่าปัญหามันไม่หนักจริงๆก็จะเอามาตอบแบบพร้อมกันเลยนะในหลายๆคำถามเอามารวมกันแล้วก็ตอบให้ทีเดียวคือปรึกษาสดๆหน้าไลฟ์เลยนะโอเคทีนี้เดี๋ยวโค้ชโฟเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ คุณชื่ออะไรนะสวัสดีค่ะคุณเบยอนใช่ไหมคะ ธนนใช่ไหมโค้ชโฟขอโทษนะถ้าเกิดว่าโค้ชโฟอ่านชื่อไม่ถึงเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยนะคะว่าปัญหาอึดอัดใจของพี่ประภาพันธ์เนี่ยว่า ก็ต้องก่อนอื่นต้องบอกเลยนะว่า พี่ชนทิชาว่าติดตามตลอดเลยขอบคุณมากเลยค่ะพี่ชนทิชาจากยโสธรนะจ๊ะโอเคขอบคุณค่ะ คืออย่างนี้ คือจะบอกเลยว่าเคสของพี่ประภาพันธ์เนี่ยต้องบอกเลยนะว่า คือ หลายๆคนน่ะจะมีปัญหาว่าแบบโค้ชคะอยู่ดีๆแล้วเขาหายไปคุยอยู่ดีๆแล้วเขาหายไปอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยตอบแชทนู่นนั่นนี่ มันจะเป็นปัญหาที่ว่า เคสของพี่ประภาพันธ์เนี่ย คือต้องบอกเลยว่าคือพี่เขาโชคดี ที่ว่าเจอแบบว่าคือเจอหนุ่มฝรั่งแล้วพี่เขาก็แอบบอกมาด้วยนะคะว่าพี่น่ะเทฝอไป3คนแล้วนะโค้ชส่วนใหญ่ก็คือแบบจะเจอแต่คนที่ตามติดคนที่แบบอยากจะวิดีโอคอลอยากรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกเลยว่าแบบจริงๆอ่ะมันเขาเรียกว่า เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าluxury problem คือแบบว่าเป็นปัญหาที่แบบหลายๆคนอยากจะเจอปัญหานี้คือส่วนใหญ่เจอแต่ฟอแบบว่าคือแชทมาแป๊บนึงแล้วหายอะไรเงี้ยแต่พี่เขาคือแบบ คือ เยอะเกินไปคือ วิเคราะห์อย่างนี้นะคะ คือพี่โชคดีมากที่เจอแต่คนจริงใจนะพี่ประภาพันธ์คือพี่โชคดีมากเลยที่เจอแต่แบบว่าฝอที่จริงจังจริงใจอยากจะเจออยากจะคุยกับเราตลอดเวลาก็ต้องบอกเลยว่าคือเขาคงจะรักเรามากรักเราอยากจะเจอเราอยากจะเห็นหน้าเราว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนตลอดเวลาแล้วทีเนี้ยนะคะสิ่งที่โค้ชโฟวิเคราะห์จากที่พี่เขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าคือแบบ คือฝอเนี่ยเขาก็อยากจะคุยกับเราอยากจะ เปิดอยากให้เราเปิดกล้องวิดีโออะว่าเราทำอะไรทำงานอยู่ก็อยากจะให้เราเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องบอกเลยว่า แล้วพี่เขาก็บอกว่าแต่เขาก็ไม่ได้แสดงอาการหึงหวงอะไรมากนะโค้ชแต่พี่มีความรู้สึกว่าพี่อึดอัดอะพี่รำคาญแล้วก็แบบว่าบางทีบางครั้งก็ขี้เกียจจะอธิบายว่าฉันงานยุ่งนะฉันเหนื่อยกับงานอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ปัญหาเนี่ยโค้ชโฟวิเคราะห์อย่างนี้นะคะว่าคือ เขาคงจะแบบคงรักเราอะคงชอบเรามากจริงๆอะถึงอยากจะเห็นอยากจะเจอตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย อีกอย่างหนึ่งที่โค้ชโฟมาวิเคราะห์แล้วก็นั่งคิดนะจากปัญหาของพี่ประภาพันธ์ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มีคำพูดหึงหวงและไม่ได้แสดงอาการแบบหึงหวงแบบ ไม่ได้มีคำพูดที่แบบเหมือนอย่างคนไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย สาเหตุทีเนี้ยโค้ชก็เลยมานั่งวิเคราะห์ว่าเอ๊ะสาเหตุมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าพี่ประภาพันธ์ว่า อาจจะเป็นเพราะว่า เราเครียดกับงาน แล้วแบบเราเหนื่อยกับงานเกินไปหรือเปล่า พี่ประภาพันธ์เนี่ยอาจจะเป็น working woman แล้วก็แบบอาจจะทำงานเยอะไปหรือเปล่า เพราะว่าเราเหนื่อยอ่ะ โค้ชโฟคิดว่านะพี่ประภาพันธ์ลองแบบลองคิดลองนึกตามว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามันเป็นเพราะว่าเอ๊ะเราเหนื่อยไปหรือเปล่าว่าเราทำงานเยอะเกินไปเราเหนื่อยพอเราเหนื่อยแล้วปุ๊บเราก็ไม่อยากจะสื่อสารใช่ปะเราก็ไม่อยากจะแชทเราก็ไม่อยากจะเคลียร์ปัญหาอะไร แล้วทีเนี้ยคนเราพอเวลาเหนื่อยมันก็จะพูดไม่รู้เรื่องมันไม่มีอารมณ์ที่จะพูดนึกออกไหมมันเหนื่อยอะทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็อาจจะแบบสื่อสารไปแบบ อาจจะไม่เคลียร์อาจจะแบบพูดตรงไปตรงมาว่าฉันเหนื่อยนะหรือบางทีบางครั้งอาจจะใช้วิธีการโดยแบบไม่ตอบเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่านแล้วไม่ตอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันก็เลยแบบทีเนี้ยพอเราเหนื่อยแล้วเราไม่สื่อสารเนาะมันก็เลยอาจจะทำให้แบบ หนุ่มฝรั่งเขาก็ไม่เข้าใจหรอก เขาก็ไม่เข้าใจว่า ถ้าเราไม่พูดไปตรงๆนะ เขาก็ไม่รู้ว่าเรารู้สึกยังไงโดยเฉพาะฝรั่ง โดยเฉพาะฝรั่ง แล้วธรรมชาติโค้ชโฟอยากจะบอกว่าคือสิ่งหนึ่งที่แบบว่า เรื่องนี้นะเรื่องนี้เนี่ยโค้ชโฟได้แบบคือสอนแล้วก็อธิบายละเอียดมากเลยนะเรื่องนี้สอนไว้ในคอร์สภาษาและจิตวิทยาแห่งรักว่า ผู้หญิงไม่อธิบายผู้ชายเดาใจไม่เก่ง หรือโดยเฉพาะฝรั่งปัญหามันก็คือว่า คนผู้หญิงไทยเรา แต่ว่าโดยธรรมชาติของผู้หญิงโดยธรรมชาติของผู้หญิงเราอ่ะไม่ชอบอธิบายและโดยเฉพาะคนไทยนี่จะแบบว่าคือผู้หญิงไทยซึ่งโค้ชโฟก็เคยเป็นมาก่อนคือแบบ ไม่เข้าใจหรออะไรเงี้ยคือแบบคือเราแบบว่าคือเราแสดงอาการแบบอย่างเงี้ยคุณก็น่าจะเดาได้แล้วป่ะว่าฉันแบบฉันงอนจะไม่พอใจฉันอะไรก็ต้องบอกเลยว่า มันใช้ไม่ได้กับฝรั่งมันใช้ไม่ได้กับฝรั่งโดยเฉพาะเรื่องของการอธิบายแล้วโค้ชแบบว่า อ่านหนังสือแล้วก็ศึกษาเรื่องของพฤติกรรมของผู้หญิงกับผู้ชายกับเรื่องความสัมพันธ์นะ ในตอนช่วงที่ทำคอร์สภาษาและจิตวิทยาแห่งรักอะหลายคนเข้าไปเรียนแล้วปลดล็อกมากเลยบอกว่าโอ้โหโค้ชโฟคือแบบ นี่มันคือคำที่ว่าผู้หญิงไม่อธิบายผู้ชายเดาใจไม่เก่งแล้วทีเนี้ยพอโค้ชมานั่งนึกถึงแบบปัญหาของพี่ประภาพันธ์ว่ามันเป็นเพราะว่าเราเหนื่อยพอเราเหนื่อยปุ๊บแล้วเราไม่สื่อสาร พอเราไม่สื่อสารปุ๊บผู้ชายเขาไม่เข้าใจนะเขาเดาไม่ได้นะเขาจะให้เขาเดาเองไม่ได้นะ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาที่ว่าเพราะเขาไม่รู้ว่าเราเขาไม่รู้ว่าเรารู้สึกยังไงเขาไม่รู้ว่าเราเหนื่อยเขาไม่รู้ว่าแบบเรางานยุ่งหรือว่าที่ทำงานเราเขาแบบว่าเราไม่สะดวกในการที่จะเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยพอเราไม่สื่อสารไปเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวโค้ชจะมาแนะนำวิธีการแก้เดี๋ยวก่อนจะไปวิธีการแก้เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อน พี่นิชาพันธ์นะคะพี่นัชชาพันธ์ใช่ไหมคะบอกว่า สวัสดีค่ะโค้ชขอชมว่าไลฟ์แต่ละครั้งมีประโยชน์มากๆได้ความรู้มากขอบคุณค่ะโอ้โหปลื้มใจ ปลื้มปิ่มสุดพลังเลยขอบคุณมากเลยค่ะพี่ณัชชาพันธ์ขอบคุณนะคะดีใจนะแบบปลื้มนะเวลาที่ไลฟ์แบบเนี้ยเราบอกว่าเราได้ feedback กลับมาเรารู้ว่ามีประโยชน์โค้ชโฟก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยการไลฟ์แบบเนี่ยตอบคำถามแบบนี้แหละมันทำให้พวกเราแบบว่าได้ประโยชน์สูงสุดหมายถึงว่าการไลฟ์ต้องนึกถึงแบบประโยชน์ของคนดูนะไม่โค้ชจะไม่พูดเรื่องที่โค้ชอยากพูดอะแต่โค้ชจะพูดในเรื่องที่แบบ ในเรื่องที่คนฟังอยากฟัง ขอบคุณนะคะพี่ดูแล้วตั้งเป้าหมายได้รู้จักตัวเองว่าชอบแบบไหน มากขึ้นเคลียร์โอ้ยขอบคุณมากเลยพี่นิชาพันธ์นี่แบบถ้าได้เข้าไปเรียนคอร์สวางแผนชีวิตนะจะปลดล็อกกว่านี้อีกนะเพราะว่าในคอร์สวางแผนชีวิตเนี่ยสอนการตั้งเป้าหมายแบบละเอียดมากเลยที่คุณอ้อยเรียนนะคะคุณอ้อยลูกศิษย์โค้ชแล้วก็แบบหลายคนเลยที่ลงเรียนแล้วปลดล็อกนะคะเรื่องของการตั้งเป้าหมายและเรื่องของการเคลียร์ในเป้าหมายอะสำคัญที่สุดเลยแล้วมันจะทำให้เราแบบว่าเหมือนเจาะประเด็นไปที่แบบว่าไปที่คนที่ใช่เลยอะเราจะไม่เสียเวลาไปแชทกับว่า พวกฝรั่ง5บาท10บาท คำว่าฝรั่ง5บาท10บาทโค้ชได้มาจากนักเรียน VIP ของโค้ชนะคะที่เข้าโปรแกรม private coaching กับโค้ชโฟบอกว่าโอ้ยโค้ชโฟเดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึงนะพวกเราเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องของการแก้ปัญหาแล้วก็ ในเรื่องของการแก้ปัญหาว่าเราไม่มีเวลาแชทหรือว่าเราอึดอัดใจแบบเนี้ยเราจะแก้ปัญหายังไงจะพูดยังไงสื่อสารยังไงให้หนุ่มฝรั่งเราเข้าใจ คือนักเรียนของโค้ชเราบอกว่า คือเข้ามาเรียนกับโค้ชโฟนะคือเหมือนประมาณว่าคอร์สเนี้ยคือปลดล็อกเลยทำให้เหมือนกับว่าเรามีมุมมองที่กว้างขึ้นอะไรเงี้ยมันทำให้พี่แบบว่า รู้ความแตกต่างระหว่างผู้ชาย5บาท10บาทกับฝรั่งที่แบบว่า high profile อะไรเงี้ยเหมือนพี่เขาก็เคยแชทกับว่าคือหนุ่มที่อยู่ในโซนนั่นแหละโซนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยมาร็อกโกอิสราเอลอะไรเงี้ยนะคะพวกชาวยิวอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาเข้าเรียน private coaching กับโค้ชโฟใช่ไหมโค้ชโฟ private แบบตัวต่อตัวอะไรเงี้ย ก็ได้ไปเจอแบบว่าคือ หนุ่มสวิตนะที่หนุ่มสวิตที่แบบว่าเป็น manager ก็คือมีตำแหน่งงานที่สูงแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการเล็กๆด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้พี่เขาแบบว่าเฮ้ยแบบ เปิดกระโหลกพี่เลยโค้ชอะไรเงี้ยก็บอกว่า สิ่งที่โค้ชโฟชอบอย่างหนึ่งที่พี่เขา feedback มาเขาบอกว่าไม่เสียดายเงินเลยที่ลง private coaching กับโค้ชแบบว่าคุ้มค่ากว่าแฟตปลาทองว่างั้น โค้ชก็ฮามากเลยนะพี่เขา feedback มาให้ฮามากเลยแล้วขอให้โค้ชช่วยอธิบายเป็นภาษาอังกฤษจะบอกตรงๆหรือค่อยๆคะ คือยังไงนะพี่นัชนัน เดี๋ยวพี่นัชนันเขียนคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะว่าประโยคไหนที่อยากให้โค้ชโฟช่วยอธิบายเป็นภาษาอังกฤษเขียนไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวโค้ชกลับมาโอเคทีนี้เดี๋ยวกลับมาที่ปัญหาของพี่ประภาพันธ์นะไลฟ์นี้มันจะได้ไม่ยาวว่าวิธีการแก้ปัญหาคือให้เราตั้งคำถามอย่างนี้นะคะให้เราตั้งคำถามว่าเฮ้ยแบบ คือสมมุตินะอันนี้โค้ชโฟพูดตรงๆนะคะว่าเพราะว่าโค้ชโฟมีลูกศิษย์หลายคนเลยที่มาเริ่มต้นที่อยากจะเข้ามาแชทแล้วก็อยากจะมีครอบครัวในตอนช่วงอายุ50ต้นๆโค้ชโฟมีนักเรียนหลายคนเลยนะที่เริ่มต้นหาแฟนต่างชาติตอน50ต้นๆแล้วก็บอกเลยว่าอายุไม่ใช่อุปสรรค อายุไม่ใช่อุปสรรคนักเรียนโค้ชโฟหลายคนเลยที่ เริ่มต้นตอนอายุ50แล้วก็ได้แต่งงาน50กว่าด้วย50 up ด้วยนะแล้วก็ได้แต่งงาน มีครอบครัวไปมีความสุขเพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องอายุมาเป็นปัญหาไม่ใช่อุปสรรคในการหาคู่นะจ๊ะแต่ทีนี้โค้ชโฟอยากจะบอกอย่างนี้ว่า ให้เราถามตัวเองว่าแบบ เราอะอยากจะมีคู่ชีวิตจริงๆไหม แล้ว แต่เราจะแก้ปัญหายังไงถ้าสมมุติว่าแบบเจอคนต่อไปสมมุติว่าพี่ประภาพันธ์เนี่ย คือเทฝอมา3คนละคือเลิกกับหนุ่มฝรั่งเนี่ยมา3คนแล้วเพราะว่าด้วยเรื่องของแบบว่าการทำงานแล้วไม่มีเวลานู่นนั่นนี่อะไรหลายๆสิ่งเรื่องของการสื่อสารอะไรหลายๆอย่าง แล้วอยากให้ถามตั้งคำถามอย่างนี้ว่าเราอยากจะ มีคู่ชีวิตจริงๆไหมอะตอนช่วงอายุ50เนี่ย แล้วถ้าสมมุติว่า ไปเจอแชทไปเลิกกับคนนี้ ด้วยปัญหาการแบบว่าอึดอัดใจสื่อสารกันไม่เข้าใจเขาอยากจะเจอเราตลอดเวลาเราอึดอัดน่ะ ให้ตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ว่า แล้วถ้าเราไปแชทกับหนุ่มฝรั่งเจอคนที่ใช่คนต่อไป แล้วถ้ามันเกิดปัญหาแบบเดิมขึ้นล่ะ เราจะปล่อยให้มันเป็นปัญหาแบบเดิมแล้วก็จบลงแบบเดิมอีกหรือเปล่า คำถามที่สอง ก็คือว่า เราควรที่จะเคลียร์เรื่องเวลา ให้กับการแชทแล้วก็ให้กับหนุ่ม ที่เราชอบจริงๆเนี่ย แล้วหาเวลาผ่อนคลายให้เรามีเวลาได้แชทให้เรามีเวลากับตัวเองเพื่อทำตามความฝันของเรา จะทำได้ไหม เพราะว่าเราทำงานแล้วเราเครียดพอเราเครียดปุ๊บแล้วพอหนุ่มเข้ามาแชทเข้ามามันไม่มีอารมณ์คุยเข้าใจเลยว่าเราทำงานแบบว่าเป็น10ชั่วโมงต่อวัน พอทำงานเลิกมาก็ไม่มีอารมณ์จะแชทแล้วอะคือเหนื่อยแล้วอะแล้วเวลาต่างกันด้วยจะมานั่งอดตาหลับขับตานอนแหกขี้ตา แชทเนี่ยก็เหนื่อยละแต่ว่าอยากจะให้ตั้งคำถามแบบนี้ว่าหนึ่งเลยคือ เราอยากจะมีคู่ชีวิตจริงๆไหม แล้วถ้าไปเจอคนที่ใช่คนต่อไป แล้วเจอปัญหาแบบเนี้ยเราจะปล่อยให้ปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆอ่ะ แล้วก็ถามตัวเองต่อไปอีกนะคะว่า เราอะ ตอนเนี้ยคือความฝันของเราอะความต้องการของคุณนะคือคุณอยากจะแต่งงานกับชาวต่างชาติอยากจะมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นอยากจะมีใครสักคนที่แบบใช้ชีวิตด้วยกันอยู่บั้นปลายของชีวิตอีกครึ่งชีวิตที่เหลือเนี่ย คำถามเนี้ยฟังดีๆนะ ว่าเราอะตอนเนี้ย เราไม่มีเวลาให้กับหนุ่มฝรั่งเราเลยเราไม่มีเวลาคุยกับคนที่แบบเฮ้ยเราก็ชอบเขานะแต่เราไม่มีเวลาเลยเราทำงานหนักมาก คำถามคือ คุณกำลังทำงานหนัก เพื่อทำความฝันของคนอื่น ให้เป็นจริงจนลืมความต้องการแล้วก็ความฝันของตัวเองหรือเปล่า ที่เราอยากจะมีคู่ชีวิตเราอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีคนที่แบบว่าดูแลกันไปจนวันแก่เฒ่าอ่ะ แต่ปัญหาของคุณคือ ไปเจอคนที่ใช่กี่ครั้งกี่ครั้งก็ลงเอยด้วยการสื่อสารกันไม่เข้าใจคุยกันไม่รู้เรื่อง ยุ่งกับงานจนไม่มีเวลาแชทจนเขาเข้าใจผิดว่าคุณไม่ชอบเขาคุณไม่รักเขา แต่ปัญหาที่แท้จริงของเราคือเราอะทำงานหนัก เพื่อทำความฝันของคนอื่น จนเราลืมความต้องการของตัวเองไงลืมว่าเฮ้ยแบบอีกครึ่งชีวิตของฉันนะฉันอยากจะมีแฟนนะฉันอยากแต่งงานฉันอยากมีหนุ่มต่างชาติอยากไปย้ายไปอยู่ต่างประเทศอยากไปสร้างครอบครัวเล็กๆอย่างมีความสุข แต่สิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันน่ะมันไม่สอดคล้องกันเลยนะ เจอฝอมาเจอฝอดีๆเจอหนุ่มฝรั่งดีๆกี่คนก็เทก็เทหมด เพราะปัญหาก็คือเหนื่อยกับการทำงานสองสื่อสารไม่เข้าใจไม่อยากแชทเพราะว่าไม่มีอารมณ์แชทเพราะว่าฉันเหนื่อย ฉันทำงานหนัก อันนี้โค้ชว่ามัน ทางออกเนี้ยนะคะสิ่งที่โค้ชให้คำแนะนำเนี้ยโค้ชก็หวังว่า มันจะเป็นทางออกให้พี่ประภาพันธ์ได้แบบได้กลับมานั่งคิดทบทวนว่า สรุปแล้วคือแบบฉันต้องการอะไรวะ นี่ฉันจะทำงานหนักแบบนี้ต่อไปแล้วก็ ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบเจอฝรั่งกี่คนกี่คนก็คนที่ใช่แล้วก็เท เพราะไม่มีเวลาแชทเพราะไม่มีเวลาคุย นะคะแบบนี้หรือเปล่านะคะก็ยังไงก็แบบอยากจะฝากไว้แล้วก็หวังว่าคือคำตอบนี้นะคะคือคำแนะนำเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะเพราะว่าคือโค้ชเองก็เข้าใจนะเข้าใจพี่ประภาพันธ์เพราะว่าเราก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนเราทำงานแบบ เราเป็นคนไทยนะอยู่เมืองไทยเราทำงานตั้งแต่แบบ 10 โมงเช้ายัน 4 ทุ่ม ทำงานบางที12 ชั่วโมงต่อวันแล้วแบบต้องมานั่งรอสกายกับหนุ่มฝรั่งอย่างเงี้ยตี 2ตี 3ก็ต้องตื่น 6 โมงเช้า 7 โมงเช้าไปทำงานถูกปะแล้วมันเหนื่อยพอมันเหนื่อยแล้วใครมันจะมีอารมณ์แชทก็ไม่อยากจะอธิบายแล้วยิ่งแบบว่าฝรั่งมาจู้จี้จุกจิกอะไรเงี้ยโหยิ่งไปกันใหญ่เลยยิ่งไปกันใหญ่เลยโค้ชเข้าใจมากๆเลยเพราะว่าคือโค้ชทำงานคลินิกนะสมัยก่อนทำงานคลินิกศัลยกรรม แล้วทำงานแล้วเราเป็น manager ด้วย ความรับผิดชอบเยอะมากเลยนะ ต้องตื่นแต่เช้านะคะทำงานวันไหนมีแบบว่าคือต้องอยู่ดึกไม่หมอมีผ่าตัดอะไรเงี้ยอยู่ดึกดึกดื่นดื่นก็ไม่มีเวลาแชท ก็มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะขณะตอนที่แบบว่าตอนช่วงที่โค้ชแบบ มั่นกับคุณแพทริกแล้วแต่งงานแล้วไม่ใช่มั่นสิแต่งงานกับคุณแพทริกแล้วแล้วก็แบบช่วงที่ระหว่างรอวีซ่าเงี้ยก็ยังมีทะเลาะกันนะก็ยังมีปัญหากันนะเพราะว่าเหมือนเราทำงานอยู่ดึกแล้วเขาก็ต้องมานั่งรอเราแบบรอสกายกับเราเขาต้องรอจนตี 2 เงี้ยมันก็แบบมันก็เราเหนื่อยแล้วพอเรากลับมาเราก็เหนื่อยมันก็แบบมันก็ไม่มีอารมณ์ที่จะคุยอะไรเงี้ยคือโค้ชเข้าใจนะแต่ว่าก็คือนั่นแหละวิธีการแก้ปัญหาคือแบบเราต้องตั้งคำถามว่าแบบความต้องการแล้วก็ความฝันของเราอะเราอยากจะแต่งงานเราอยากจะมีคู่ชีวิตที่ดีแต่ถ้าเราไม่ให้เวลาแล้วก็เราไม่จัดการกับเรื่องการสื่อสารตรงนี้หรือว่าไม่จัดการเวลาให้เวลากับคนที่เรารักมันก็ทำให้แบบหนุ่มฝรั่งเขาก็เข้าใจผิดนะว่าคุณไม่ได้แคร์เขาแล้วคุณก็ไม่ได้จริงจังกับเขาอะที่อยากจะมีที่อยากจะสานสัมพันธ์กับเขาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ตั้งคำถามสุดท้ายเลยว่าฉันกำลังทำงานหนักเพื่อคนอื่น แต่ฉันลืมที่จะทำงานหนักเพื่อความฝันของตัวเองทำงานหนักเพื่อความฝันของตัวเองคือลงทุนในการที่แบ่งเวลาจัดเวลาให้หนุ่มฝรั่งลงทุนในการ พิมพ์คำพูดแล้วก็คำอธิบายให้เขาเข้าใจแบบ smooth ว่าแบบเฮ้ยแบบที่รักฉันขอโทษนะคือวันนี้พอดีฉันมีงานด่วนเข้ามาฉันแบบเอ้ยพอดีมีเคสด่วนเข้ามามีประชุมด่วนเข้ามาฉันไม่ได้แบบฉันไม่สามารถจะเปิดกล้องคุยกับคุณได้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบยังไงเดี๋ยวเราไว้คุยกันในวันพรุ่งนี้ไหมคือแค่เราใช้คำพูดแค่นี้เขาก็เข้าใจแล้วนะโค้ชว่าฝรั่งเขาเข้าใจแล้วก็วิธีการสื่อสารกับฝรั่งนะคือสื่อสารแบบตรงๆ แล้วก็คือไอ้เรื่องภาษาอังกฤษอะ อย่าหาว่าขายของเลยนะอย่าหาว่าขายของเลยว่าโค้ชโฟมีอธิบายเรื่องนี้ในการว่า พูดไม่เข้าใจหรือว่าจะสื่อสารกับเขายังไงเวลาที่เราแบบเรายุ่งเราอะไรเงี้ยมีอยู่ในหนังสือเล่มนี้หมดแล้วนะ ซื้อไปติดไว้นะคะก่อนที่แบบว่าโค้ชโฟจะเลิกพิมพ์ <laughs> โอเคนะ ขั้นเวลาขายของ พี่นัชนันเดี๋ยวแป๊บนึงนะจะถามบอกฝอตรงๆหรือค่อยบอกดีคะแล้วช่วยบอกวิธีอธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้เขาด้วยจะได้สื่อสาร ส่วนมากพี่เจอหนุ่มฝรั่งเศสพี่ก็พอพูดได้นิดหน่อยพี่นัชนัน bonjour bonjour เลยนะภาษาฝรั่งเศสนี่โค้ชชอบนะโค้ชชอบเลยจะให้อธิบายให้เป็นภาษาฝรั่งเศสก็บอกได้นะ เดี๋ยวเอางี้พี่นิชนันเอาเป็นว่าพี่นิชนันอ่ะอยากจะพูดคำไหน อยากจะบอก พิมพ์มาเป็นภาษาไทยเลยว่าพี่นัชนันอยากจะบอกฝออยากจะบอกหนุ่มฝรั่งของเราเรื่องอะไร พิมพ์มาเป็นภาษาไทยเลยแล้วเดี๋ยวในไลฟ์หน้าโค้ชโฟจะ มาพิมพ์เป็นภาษาฝรั่งเศสให้หรือว่าจะเป็นภาษาอังกฤษให้ในการอธิบายโอเคนะเพราะว่าเดี๋ยวไลฟ์นี้มันยาวแล้วเดี๋ยวโค้ชโฟต้องไปเตรียมตัวเปิดร้านด้วยนะคะเกรงใจแพทริกเพราะเขาก็แบบจริงๆเขาจะดูทีวีหลังเนี้ยแล้วพอโค้ชไลฟ์เขาก็ไปอยู่หลังบ้านจ้าสงสารเขา <laughs> พี่คุณรัชนีเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะ เดี๋ยวโค้ชโฟจะไปแล้วเดี๋ยวย้อนดูเอาเนาะคุณพิมพ์หนุ่มฝรั่งชวนเดทหลายครั้งแล้วค่ะพี่แต่หนูพูดภาษาไม่เป็นหนูก็เลยไม่กล้าไปเอางี้แล้วกันเอางี้นะโอเคทุกคอมเมนต์ทุกปัญหาที่พี่รัชนีแล้วก็คุณพิมพ์อ่ะ พิมพ์มา เดี๋ยวก็เอาเป็นไลฟ์หน้าในช่วง Q&A เดี๋ยวโค้ชจะมา แต่ว่าพี่รัชยันอย่าลืมพิมพ์มาเป็นภาษาไทยนะ ว่าอยากจะอธิบายคำไหน เดี๋ยวโค้ชจะมาอธิบายจะมาบอกเป็นภาษาอังกฤษว่าจะอธิบายยังไง เดี๋ยวจะพิมพ์ให้เลย โอเคนะ แล้วก็ของคุณพิมพ์เดี๋ยวไว้ไลฟ์หน้า เดี๋ยวโค้ชโฟจะมาแนะนำว่า พูดภาษาไม่เก่ง แต่เรามีวิธีในการที่จะทำให้คุณออกเดทได้อย่างมั่นใจในไลฟ์หน้า อย่าลืมติดตามนะคะ ก็เอาเป็นว่าโค้ชโฟจะมาในวัน ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ หรือไม่ก็วันจันทร์ เพราะว่า โค้ชโฟไม่อยากจะ confirm เวลา เพราะว่าเหมือนอย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่าคือโค้ชอะงานบางทีมันมีออเดอร์เข้ามา ถ้าแบบเหมือนประกาศไปว่าเอ้ยวันนี้วันนี้แล้วโค้ชไม่มานะแบบไม่อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นไงเดี๋ยวทุกคนจะแบบว่าเออแบบประกาศแล้วไม่มาอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมก็ติดดาวเอาไว้แล้วกัน ถ้าเพจติดดาวอ่ะจะเห็นโค้ชจากเวลาที่โค้ชไลฟ์อ่ะมันจะแจ้งเตือนไปที่เฟซบุ๊กของเรา แล้วก็แชร์เอาไว้นะคะ โอเคนะ ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยู่ด้วยกันนะ คุณมะนาวสีเนี่ยไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า <laughs> ติดตามโค้ชมาจากไลฟ์ก่อนนะคะ โค้ชมีเดี๋ยวคนที่เข้ามาใหม่โค้ชมีไลฟ์2ไลฟ์นะวันนี้ไลฟ์แรกอ่ะเป็นไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องของนิสัยหนุ่มมาร็อกโกไปย้อนดูได้นะคะ แล้วก็ไลฟ์นี้ก็เป็นตอบคำถามของพี่ประภาพันธ์นะคะ ว่าเจอหนุ่มที่ถูกใจแต่ไม่มีเวลาคุยจะทำยังไงดีนะคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยววันนี้โค้ชโฟขอตัวไปเปิดร้านก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในอาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ